ขอบคุณผู้เชิญธงค่ะสลับกันลงนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะค่ะกราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริวิทย์สมบัติท่านรองจงรักมุขวันโนค่ะสวัสดีผู้นำทุกท่านในห้องนี้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันฮาเรมอนติ๊กมนัชชัยธรรมิทักษ์ค่ะจากบุรีรัมย์ทีมค่ะผู้แนะนำเข้าสู่ เครือข่าย เอส เอ็ม ซี ก็คือไดมอนด์ละไมพินยูค่ะ upline มีไว้ให้ขอบคุณค่ะที่ก็ขอบคุณท่านทุกวันค่ะถ้าไม่มีท่านแนะนำติ๊กติ๊กก็ไม่เข้ามาเจอบริษัทดีๆแบบนี้สินค้าสุดยอดท่านประธานเขาเยี่ยมยอดสุดยอดค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ติ๊กก็เป็นคนอยู่บุรีรัมย์ค่ะอดีตติ๊กก็คือ อ่าแต่ก่อนเป็นนักกีฬาติ๊กก็เล่นกีฬาตั้งแต่ขึ้นป หนึ่งค่ะเล่นมาตลอดค่ะเพราะว่าแต่ว่าอ่าเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือจักรยานติ๊ก อ่าพออายุสิบสี่ติ๊กก็เลือกที่จะเล่นจักรยานเพราะว่าแค่ดูในทีวี ขออภัยค่ะแค่ดูในทีวีเห็นเขาไปแข่งทีมชาติเป็นทีมชาติเขาไปแข่งต่างประเทศเขาได้เหรียญทองมาอ่าภูมิใจนะคะถ้าได้เหรียญทองแล้วเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะเวลาเดินเข้าสู่สนามนะคะอ่ามีคนเชียร์มากมายมันจะภูมิใจค่ะค่ะอ่าค่ะที่ติ๊กตัดสินใจมาทำ เอส เอ็ม ซี เพราะว่าติ๊กรู้ว่า สินค้าเราดีช่วยเหลือผู้คนได้มากมายใช่ไหมคะ กาแฟโกโก้เราก็ดูแลลำไส้ ชาก็ดูแลเรื่องเลือดใช่ไหมคะติ๊กรู้ว่าของดีติ๊กก็เลยทำปกติไม่เคยทำเครือข่ายค่ะค่ะแล้วท่านประธานเราก็สุดยอดยอดเยี่ยมมากค่ะติ๊กก็มาเปิดใจในห้องประชุมค่ะเพราะว่าพอเข้ามาฟัง ท่านประธานพูดท่านประธานมีพลังท่านประธานเหมือนโค้ชที่สมัยเล่นกีฬาค่ะก็จะให้ความรู้มากมายเกี่ยวกับ เรื่อง เรื่องทำเครือข่ายก็เลยตัดสินใจมาตั้งแต่เข้ามาเกือบสองปีแล้วค่ะไม่เคยขาดห้องประชุมค่ะ NDS ทุกงานก็จะไปทุกที่ค่ะไม่ว่าบริษัทจะจัดงานอะไรติ๊กจะเข้าไปหมดเพราะว่า จะไปเจอผู้คนมากมายเราได้ความรู้ อ่าดีๆอย่างไปเมื่อวานก็ไปชุมพรใช่ไหมคะก็ เสร็จจากชุมพรก็มานี่เลยก็ไม่ใช่ปัญหาระระยะทางจะใกล้หรือไกลไม่ใช่ปัญหาขอให้ใจเราถึงกันเราไปหากันได้ค่ะไม่มีเหน็ดไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าสินค้าเราดีอยู่ค่ะค่ะการการเล่นกีฬากับทางเครือข่ายมันก็คล้ายๆกันค่ะการเล่นกีฬาที่ต้องมีวินัยและรักษาเวลาแล้วร่างกายเราต้องฟิตตลอดเวลาใช่ไหมคะแล้วมาทำเครือข่ายเหมือนกันถ้าเรามีวินัยรักษาเวลา จิตใจเราต้องเข้มแข็งค่ะเราทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะเราท่านสำเร็จทุกท่านแน่นอนค่ะอ่าค่ะ อย่างเราไป ออกไปสปอนเซอร์คนใช่ไหมคะอย่างเราหมดพลังเข้ามาพอเข้าห้องประชุมเราจะมีพลังจากท่านประธานมาพูดจากผู้นำหลายๆท่านมาพูดเราจะมีพลังสู้ต่อใช่ไหมคะค่ะวันนี้พี่ก็ขึ้นมาในดรีมทีมคำว่าดรีมทีมจิตอาสาดรีมทีมก็คือจะไปช่วยทุก NDS ไปทุกที่นะคะเพราะว่าเรามาด้วยใจบริสุทธิ์แบบไม่ได้หวังอะไรค่ะแต่ว่างานงานเราก็ทำค่ะเราก็ทำเหมือนกันกับท่านคนอื่นค่ะค่ะพี่ต้องบอกว่า ค่ะการเป็นนักกีฬาที่ดีที่เก่ง ที่จะได้เหรียญทองทุกคนค่ะก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ทำเครือข่าย เอส เอ็ม ซี ทำได้ทุกท่านแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ อ้าวเชิญยื่นไมค์ให้แม่สิริพรนะคะมาจากโคราช
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะกราบเรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิรวิทย์สมบัตินะคะแล้วก็ท่านรองจงรักมุขวันโน Crown Diamond ทุกท่านนะคะแล้วก็ว่าที่ Crown Diamond ทุกทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้นำทั้งเก่าและใหม่ในห้อง ประชุมแห่งนี้นะคะดิฉัน Triple Diamond สิริพรพรหมสิริค่ะจากการแนะนำของจันทนานุชพัฒน์นะคะคุณป้าไก่แล้วก็สูงขึ้นไปก็อาจารย์ไพโรจน์โรจนประภาพันธ์แล้วก็ ท่านประธานนะคะอัพใหญ่ของเรานะคะก็มีความสุขนะคะที่มาอยู่ เอส เอ็ม ซี มาอยู่ทีมทีมเอ่อก็เหมือนชื่อนั่นแหละค่ะคนนี้เป็นขาเลาะคนนี้ก็ชอบเลาะนะคะ ตัดสินใจเรียนสังคมศึกษากระย่อน ชอบแบบนี้ค่ะสมัยเรียนก็เรียนตามหนังสือก่อนนะคะศึกษาโน่นนั่นนี่ไว้แต่พอมาเจอกับบริษัทที่ท่านประธานเอ่อตั้งขึ้นมาแล้วก็มีนโยบายต่างๆมันก็ถูกใจกับเราแล้วก็น้องเขาก็ชอบแบบนี้นะคะไม่มีเหตุผลอันใดนะคะอื่นๆนะคะหนึ่งก็คือเราต้องการความสำเร็จอยู่แล้วค่ะแล้วก็ เอ่อมาพบกับน้องมาพบกับ ทีมงานนะคะทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น sideline หรืออยู่ด้วยกันก็มีความสุขนะคะครั้งแรกๆก็ไม่ได้เปิดใจค่ะเพื่อนส่งลิงก์มาให้นี่เป็นเกือบปีนะคะเพราะว่าตอนนั้นดูแลสามีอยู่แต่พอมาประชุมแล้วมาเจอกับคำพูดของท่านประธานที่พูดว่าใครจะบ้าไปกับผมคำนี้แหละนะคะก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะท่านประธานทำไมพูดอย่างนี้แต่พอเข้าประชุมแล้วก็ทำโปรโมชั่นชวนคนวันละหนึ่งคนนั่นแหละค่ะถึงได้บัตรเข้าไป เทอร์มินอลนะคะทั้งสองบัตรนั่นแหละก็เริ่มสะสมความรู้ ยอมรับว่าไม่ได้ ไม่ได้ทำทางธุรกิจด้านนี้เนาะค่ะทำราชการมาตั้งสี่สิบกว่าปีนะคะก็เลยมาคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะลองดูซิว่างงานพอดีนะคะก็มาประกอบกับมาเห็นมาพบเพื่อนพ้องน้องพี่นะคะต่างๆนานาก็เกิดความรักนะคะในองค์กรของเราไม่ว่าไปที่ไหนๆยิ่งมาอยู่กับทีมทีมนะคะก็เกิดความผูกพันแม้เราจะมีสองคนเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่า คนอื่นๆก็มีภาระธุระนะคะเราก็เป็นโสดทั้งคู่ก็เลยมีเวลานะคะก็คิดว่าทุกท่านก็อยากมาเหมือนกันแต่ว่าโอกาสเวลาไม่เหมาะนะคะหลายๆท่านก็พูดก็คุยอยู่ว่าโอ้อยากไปเหมือนน้องติ๊กติ๊กกับแม่สิริพรเนี่ยทำยังไงแต่พอมาดูแล้วไม่ เออ ครอบครัวลูกอีกหลานอีกอย่างนี้ค่ะยิ่งมีหลานนี่ยิ่งหนักนะคะหลายๆคนก็โอ๊ยได้ดูแต่ในภาพนะคะก็ส่งกำลังใจมาให้เรากำลังใจเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะเหมือนน้องติ๊กพูดหมดทุกอย่างนะคะเหมือนการเล่นกีฬาเป็นโค้ชที่ดีนะคะต้องมีโค้ชที่ดีโค้ชที่ดีก็คือท่านประธานนะคะถ้าครอบท่านได้จะยิ่งดีมากนะคะท่านพูดเช้าพูดเย็นมาเทศนาธรรมให้เราฟังทุกมื้อทุกเว้นนะคะท่านท่านไม่เหนื่อยเลยนะคะเราก็ไม่เหนื่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าได้เพิ่มพลังจากสามทหารเสือนะคะยังไงก็เราเอาตรงนี้ไปบอกบุญนะคะคำว่าบุญนี่เป็นผู้ให้นะคะท่านก็ย้ำอยู่เสมอว่ามือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับทีนี้เราก็เรียนรู้ไปนะคะบทเรียนของคนเยอะมากโดยเฉพาะเรามาพบเพื่อนฝูงหลายๆเนี่ยเราก็มาศึกษาวิชาคนด้วยกันนะคะว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไงเราก็นำมาปรับใช้กับเรานะคะแล้วก็ปรับใช้กับธุรกิจ เอส เอ็ม ซี ของเรานะคะยังไงก็ขอฝากนะคะทุกท่านอย่าขาดชา สีมาเป็นน้ำที่เขาบอกว่าเป็นอาหารหลักได้เลยนะคะเป็นน้ำน้ำวิเศษจริงโว้ยเหมือนเหมือนที่ฟังธรรมะยามเช้านะที่ที่บ้านจะบอกว่าน้ำนี้วิเศษจริงโว้ยแต่ตรงนั้นมันมันไม่ดีนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยน้ำนี้วิเศษจริงโว้ยก็คือชาของเรานะคะอย่าขาดชานะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ชาคิดไม่ออกให้บอกชาค่ะนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญถ่าย